สวัสดีครับ มาพบกับช่องอธิษฐานจิต วันนี้ นำเสนอ เรื่อง พระยาอินทร์จำแรงสี่หูห้าตา ของพระครูบาบุญยัง ปุญญังกโร วัดห้วยน้ำอุ่น ตำบลแม่ตื่น อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ฉลองพระธาตุเจดีย์ ที่หลวงปู่ครูบาบุญยังท่านได้สร้างไว้ ท่านจะออกเป็นสี่หูห้าตา เป็นงานพุทธศิลป์นะครับรุ่นนี้ ข้างบนจะมี พระพุทธ แล้วก็ศิลปะของสี่หูห้าตา และข้างในก็จะมีสี่หูห้าตา องค์เล็ก ที่อยู่ข้างใน และจะมีสัญลักษณ์ของงู งูสองตัวที่อยู่ด้านข้าง เพราะวัด ของห้วยน้ำอุ่นเนี้ย จะมีพญางูเหลือมที่คอยปกปักรักษาดูแลสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ทางวัดหรือทางครูบาท่านก็เลย ให้ช่างออกแบบ มีพญางูเหลือม ดูแลอยู่ซ้ายขวา และจะมีโค้ดตัวนะ อยู่ด้านข้าง รุ่นนี้บรรจุมวลสาร ว่านยาเต็มที่ นัมเบอร์ 13 เป็นตะกรุดทองคำ และเกศาของพระครูบาบุญยัง ปุญญกโร ตามความเชื่อ ของสี่หูห้าตานี้ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทอง มีกินไม่มีอด การอุบัติเหตุเพศภัยอาเพศต่างๆ เพราะถือว่าเป็นพระอินทร์ ที่จำแลงมา เพื่อคอยปกปักรักษา ช่วยเหลือคนดีที่ตกทุกข์ได้ยาก และคนที่บูชา สัญลักษณ์ของสี่หูห้าตานี้ ทางวัดห้วยน้ำอุ่นสร้างรุ่นนี้เป็นที่ระลึกมอบให้สำหรับ ผู้ที่ร่วมทำบุญ ฉลองพระเจดีย์วัดห้วยน้ำอุ่นครับ กุศโลบายของสี่หูห้าตานี้ ตามความเชื่อหรือในธรรมที่จารึกไว้ สี่หูห้าตา สี่คือ พรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ที่ครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ครูบาบุญยัง หรือครูบาชยวงศาพัฒนา ท่านได้สอนให้ลูกศิษย์ยึดมั่นในเรื่องของการรักษาศีลห้า ในรักษาพรหมวิหารสี่ ถ้าหากผู้ใดยึดถือแล้วจะเจริญรุ่งเรือง คำไหว้สี่หูห้าตาหรือคาถาบูชาของสี่หูห้าตานะครับ จะมีอยู่ว่าสาธุ อหังนะมามิ พระอินทร์ อากาเสจะ พุทธทีปังกโร นะโมพุทธายะ อิอะระนัง อะระหัง กุศลธรรมา สัมมาสัมพุทโธ ทุสะนะโส นะโมพุทธายะ พระโสมะยะโข เมตตามหาลาภา ปิยังมะมะ ทันตะปริวาสโพ วาสุนี หะเตโหนตุ ชัยมังคลานิ ท่านว่าสวดบูชาทุกวัน กันไฟไหม้ กันฟ้าผ่า กันอันตรายต่างๆ ชนะภัยทั้งปวง บรรเทาทุกขเวทนาจากการเจ็บไข้ได้ป่วย และเป็นมหาโชคมหาลาภแก่ผู้บูชากราบไหว้ เคล็ดอีกอย่างของสี่หูห้าตา คือถวายถ่านไฟแดงนะครับ ถ้าหากท่านที่มีสี่หูห้าตารูปแบบใดก็ตาม สามารถหาดอกไม้ธูปเทียน จะเป็นธูป5ดอกเทียน2เล่ม ดอกไม้แล้วแต่จะหาได้หรือเป็นพวงมาลัย ขึ้นพาน แล้วอธิษฐานคาถา ถ้าหากท่านทำได้ จุดถ่านถวาย สัก1เตาหรือตามที่ท่านทำได้นะครับ ขอพรจากประสบความสำเร็จได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้การนำเสนอสี่หูห้าตาของครูบาบุญยัง ก็ขอจบเพียงเท่านี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอธิษฐานจิตนะครับ เป็นกำลังใจให้นำเสนอข้อมูลดีๆ เคล็ดลับดีๆ เรื่องของวัตถุมงคลความเชื่อ เครื่องรางของขลัง ต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ